สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิวก็มาพูดถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ ก็คือเรื่องของ covid-19 นะคะ ถามว่า covid-19 มาเนี่ยมันมีผลกระทบต่อระบบ ISO ไหมนะคะ วันนี้ก็เลยจะพูดเรื่องนี้ค่ะ เจ็ด สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ เมื่อ covid-19 นะคะ เข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะ มันกระทบกับ ISO ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ covid-19 นะคะ มันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นเหตุฉุกเฉินเนาะเป็นหนึ่งในปัจจัยของเหตุฉุกเฉินนะคะ ที่มันเข้ามากระทบต่อกระบวนการทำงาน กระทบต่อ factor ต่างๆ กระทบต่อสภาพโดยรวมของเศรษฐกิจนะคะ ดังนั้นมี เจ็ด เรื่องที่เราต้องเร่งทำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าใครที่กำลังจะโดน Certified Body Audit ในช่วงนี้นะคะ ก็จะต้องโชว์หลักฐานในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เจ็ด ตัวนี้นะคะ ก็มีตัวแรกค่ะ SWOT นะคะ SWOT เนี่ยเราจะต้องประเมินใหม่เนอะเพราะเมื่อ covid-19 มาเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของโอกาสและอุปสรรคนะคะ ซึ่ง ไม่ได้บอกว่ามันไปอยู่ในเทในฝั่งอุปสรรคอย่างเดียว เพราะบางเรื่องบางอุตสาหกรรมมันก็เป็นส่วนในเรื่องของโอกาสด้วย เช่น ถ้าสมมติว่าอุตสาหกรรมของเราเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ผลิตพวกผ้าปิดจมูก พวกแอลกอฮอล์นะคะ มันจะทำให้การขายยอดขายนะคะของพวกเนี้ยมันจะดีขึ้น มันก็จะเทไปในฝั่งอุปสรรคนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันต้องกระทบแน่นอนแหละ ไม่ฝั่งโอกาสก็อุปสรรคนะคะ ดังนั้นก็ประเมิน SWOT ใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ที่สองค่ะที่ต้องดำเนินการแก้ไขนะคะ ก็คือตารางความคาดหวังผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะมองเอ๊ะมันกระทบตรงไหนนะคะ ทุกคนก็คงจินตนาการออกเนอะเมื่อ covid-19 มาเนี่ยมันจะทำให้ความต้องการในเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยนอกโดยความต้องการในเรื่องของเอ่อบุคคลภายนอกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป หลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการเงินทองไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว เราต้องเอ้ยเงินทองก็ยังต้องการอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องการตอนนี้เป็นเป็น topic แรกๆเลยก็คือในเรื่องของสุขภาพเนอะอยากให้สุขภาพดี อยากจะความต้องการในเรื่องของ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม ในเรื่องของการแสดงจุดยืน แสดงความรับผิดชอบ แสดงการป้องกันในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของภาค บริษัทองค์กรต่างๆนะคะ ก็น่าจะทำการประเมินตารางความคาดหวังใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ ต่อมาค่ะ อันดับที่สามนะคะ ตัวนี้อาจจะต้องมีการพูดอีกรอบหนึ่งเป็นพูดแบบย่อยๆนะ แต่อันนี้เล่าให้ฟังก่อนว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอีกอันนึงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งระบบเลยก็คือการประเมินความเสี่ยงค่ะ การประเมินความเสี่ยงตัวนี้นะคะ ก็คือเราต้องเอาปัจจัยในเรื่องของ covid-19 ว่ามันทำให้เกิดความเสี่ยงในกระบวนการไหนบ้างนะคะ เช่นจัดซื้อมีโอกาสที่จะไม่ได้ของเข้ามา ฝ่ายผลิตมีโอกาสขาดคนนะคะ ไม่สามารถเดินทางมาทำการทำการผลิตได้นะคะ ฝ่ายบุคคลมีปัญหาเรื่องของการต้องต้องให้พนักงานหยุดงานเนี่ย มีผลกระทบด้านกฎหมายต่างๆ อ่ะตัวนี้เราจะต้องใส่เข้ามาประเมินด้วยนะคะ อันนี้คือลำดับที่ สามนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็พูดเผื่อระบบระบบอื่นด้วยละกันที่ไม่ใช่ เก้าพัน อย่างเดียว ก็คือว่าถ้าเป็น หมื่นสี่พัน ก็ไป revise ในส่วนของ S ไปอีกรอบนึงเนาะ ถ้าเป็น สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง ก็ไป revise ในส่วนของ hazard หรือว่าอันตรายอีกรอบนึงนะว่าในตัว covid-19 เนี่ยมันมีผลกระทบอะไรบ้างนะคะ อันที่ห้าค่ะ อันที่ห้าไม่ใช่ตัว เก้าพัน เพียวๆนะคะ แต่ว่าหลายองค์กรหลาย ซี บี ก็เริ่มมา request แล้วว่า เอ้ย ขอดูตัวนี้หน่อยนะคะ มันคือแผนฉุกเฉินค่ะ แต่แผนฉุกเฉินเนี่ยมันจะเทไปเต็มๆในที่ในส่วนของ iatf หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นะคะ ว่ามีการเอ่อเขียนแผนฉุกเฉินยังไงบ้าง ซึ่งใน iatf เนี่ยมันมี แปด ตัว แต่พอมันมี covid-19 เข้ามาเนี่ย มันก็ต้องเพิ่มตัวนี้ขึ้นมาด้วย แม้กระทั่งว่าข้อกำหนดไม่ได้บอกว่าเพิ่ม แต่มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่มันฉุกเฉินฉุกเฉินนะคะ มาก่อน มา มาไวที่เราต้องตอบสนองไวกว่าตัวข้อกำหนดด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็พูดถึงในส่วนของ iatf แผนฉุกเฉินที่ถ้าเกิดโควิดเข้ามาในบริษัท เราจะทำยังไงให้สามารถส่งงานลูกค้าได้ หรือว่าเข้ามาในในบริษัทแล้วเราจะทำไงให้คนเราไม่ได้รับผลกระทบนะคะ พูดในขาของ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง กับ หมื่นสี่พัน นะจ๊ะ อันต่อมาค่ะ อันที่ห้านะคะ ก็คือ เค พี ไอ ค่ะ เค พี ไอ กระทบตรงไหน เค พี ไอ กระทบเพราะว่าสถานการณ์ภายนอกมันเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าถ้า เค พี ไอ เรายังอิงค่าเดิมเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะทำให้ทำให้ไม่เกิด เอ่อ การบรรลุ เค พี ไอ ได้นะคะ เช่นยอดขายอาจต้องมีการปรับไหมเพราะสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เช่นในเรื่องของ เอ่อ turnover นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ turnover สิ time time attendance นะคะ ขาดลามาสายเนี่ย เราจะ จะต้องปรับไหม เพราะว่ามันมีสถานการณ์ที่มัน เอ่อ เป็นปัจจัยภายนอกที่มันทำให้ตัวของ เค พี ไอ เนี่ยมีแนวโน้มที่จะไม่บรรลุความสำเร็จนะคะ อันที่หกค่ะ กฎหมายค่ะ กฎหมายตัวนี้นี่พูดในขาของระบบ สี่หมื่นห้าพันหนึ่ง หรือว่าระบบเอ่อ ISO หมื่นสี่พัน นะคะ ว่าที่มันจะต้องมีทะเบียนกฎหมาย ดังนั้นเอากฎหมายเรื่องของโรคระบาดนะคะ ที่เพิ่งออกตัวล่าสุดเนี่ย เข้าไปประยุกต์ใช้ในองค์กรด้วยนะ พิจารณาด้วยว่ามันเกี่ยวตรงไหนกับองค์กรบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราได้ทำสอดคล้องกับตัวกฎหมายตัวนี้หรือเปล่านะคะ และตัวสุดท้ายจ้า ตัวที่เจ็ดนะคะ ตัวที่เจ็ดคือ work instruction นะคะ work instruction ในกระบวนการทำงานของในรายการผลิตเองก็ดี สำหรับเรื่องของการ เอ่อ เข้ามาทำงานของคน การตรวจตรวจคนเข้าออกของรปภ.ต่างๆนานานะคะ เราลองพิจารณาซิว่าเราต้องมีปัจจัยที่เพิ่มขึ้นมาไหม เช่นในเรื่องของการสวมใส่ พี พี อี นะคะ การดูแลความสะอาดนะคะ การทำความสะอาดร่างกายนะคะ อันนี้เราจะต้องใส่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นเจ็ดตัวนะคะ ที่ดิฟอยากให้ทุกๆองค์กรนะคะ ได้ทำการปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ทันเนอะ นอกจากมันมีประโยชน์ในเรื่องของการรองรับการตรวจประเมินแล้ว มันยังมีประโยชน์ในเรื่องของการดูแลพนักงานในองค์กรของเราด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมปรับให้ทันนะจ๊ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย